วันนี้ครูฟ้องว่าโอ้โห วิ่งเก่งมาก ลุงบอกว่าวิ่งวันหนึ่งประมาณห้าร้อยเมตรได้ครูบอกว่า เกินเป็นกิโล <laughs> ครูบอกเกินกิโล เกินห้าร้อยเมตรเป็นกิโล
บอกเนี่ยนักวิ่งประจำโรงเรียนเนี่ยบอกเนี่ย เนี่ยนักวิ่งประจำโรงเรียนนี่แหละ จะเอาเหรียญทองมาให้โรงเรียนเนี่ยบอกงี้
พรุ่งนี้ใส่เสื้อลายดอก ลอยกระทง โอ้ย
มีเปล่าชื่ออะไรดอกเนาะ
ป้าไปค้นมาซักแล้วตัวใหญ่หน่อยแต่ก็ช่างแม่งเนี่ย ครึ่งวัน
อืม ไปครึ่งวันพรุ่งนี้ เลยเขามีงานลอยกระทงอะไรไม่รู้
เด็กเขาไปเล่นแสดงกิจกรรมครูก็ต้องไปแต่งตัว
อืม
ครูก็บอกว่าพูดแต่รู้เรื่องนะแต่ไม่ยอมพูดฟังรู้เรื่อง เราบอกอะไรอะรู้ แต่ไม่พูด ครูหมอนบอก
อืม
เอานั่งรวมกลุ่มเขาต้องนั่งประกบ ต้องเอานั่งเหรอครูหมอนว่าใช่ไหม ต้องนั่งจับจับมานั่ง
ไม่งั้นก็ไม่อยู่
ไม่งั้นจะอยู่คนเดียวไม่อยู่ ว่าแค่สามวันเองครูจะเอาขนาดไหนวะ
อืม
ได้แค่นี้ก็ดีตายหาแล้ว
คนมันไม่อยู่